初めて気づいたよ、大切なものは自分一人じゃ見つからない。真面目な。
เปิดเสียงดังเละๆมา แต่งจำสเกสนะฮะนี่
ดูดูดีมากไป
อ๋อ ต้องการหาทางออกแต่มันอะไรล่ะ
หล่นล้อเล่หลุดล้อ
เฮ้ยบ่มี บ่มีล่างโค้ดขวาแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง ฉันไม่อยากตายที่นี่ฉันต้องการหาทางออก
เฮ้ย มาแล้วไอ้สัส กูจะมาไอ้เหี้ย
อะไร หาพอออกวิ่งกันละติ
เออกูกำลังโหลดเนี่ย
ดูดู
This game content
ดูดู ดู ดู ดูดู
ผมกูตกใจหมดเสียงไฟเคาะประตู <laughs> ใส่หูฟังมึงสมจริงชิบหาย
ดู
ฮัลโหลอีวาฮัลโหล
ดู
กูหันไปทางเสียงคน
ดู
เคาะประตูเลยนะ
ดู
ก็หาไม่
ฮัลโหล
ฮันเน่มาเกนตา
มึงจะฮัลโหลทำเหี้ยอะไรสัส เจอแจ็คพอตแล้วเพื่อนๆเจอแจ็คพอตแล้ว
ฮัลโหล
คีโดนเลย
เอ้ย
เจอละ วิ่งตัวกูมา
เฮ้ยฮัลโหลเฮียเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
แม่งวิ่งตัวกูมาเนี่ย
อ๋อเจอลูกศร
This way ทางนี้เลย
เอาน้นทิ้งไปใต้พิพามเมื่อกี้
อ้าว <laughs>
เดี๋ยวละ
ถ้าเจอห้องแดง
เด็กแดงเขียอะไรเด็กแดงเขียอะไร
Where
เด็กแดงเขียอะไร
sexy
เด็กแดงเขียอะไร ไอ้เหี้ยโอ้โห
เอ้ย
ๆอ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันขานตามหลังกูมาเขาโดเลยสัส เหี้ยรู้สึกชิบหาย
ถ้ามีเกมดิมันต้องกดชิปหลายครั้งเลยเนี่ยเลย
กะตามนั้น คุณยังเล่นอยู่ใช่ไหม
แม่งอยู่ดีแม่งก็คุณยังเล่นอยู่ใช่ไหม
จำได้จำได้ไปหาดูออกซ้ายละ
ถ้าอะไรอยู่ขวาละเจอกันตอนนี้ครับเปิดละ
เทียบทีมไม่ตั้งกลางเลย อ๋อเบอร์ลงน้ำกำหนึ่ง
เอาแล้ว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 ดึง ดึง
โอ้ยไฟช็อตเสียงไฟช็อตสะดุ้งหมดไอ้แซสจำสเกสได้ฮะนี่ฮะแบบ
ดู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 
สะดุ้งแต่น่ะ ลองกดตีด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 ีเนาะ
ฮึ
อุ้ย โอเคโอเคเปิดได้เลย
เออ
ที่ไปแล้วน้อง
อ๋ออยู่ข้างกูนี่เองอีดอก
พี่ไปแล้วน้อง
เครียดมาหายไปละ
เออ
อ้าวมันคือเน็ตโหลดเน็ตนั่นจะรุดอย่างเดียวเลยไอ้สัส
นึกว่าเน็ต
ขี้ขึ้นเหรอ
ขึ้นอ่ะ What's going on I don't know I don't know what to do อู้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  speedrun
ฉัน
speedrun
เอง
subway ตึ๊ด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 
แมว ว่าก็ไปโดนตึกไปโดนตึก
เออน้ำมือตามัว เออน้ำมือตามัว
เอาพี่โต ว้าว
เมื่อกี้ผมมาดิอ๋อ
ผมมาปอมึง
เมื่อกี้ไม่พูดเหรอ
กูไปแล้วกูไปแล้วบอกมาปอหิ
ที่ถามเพ่มึงคิดยังบอกว่าตีอี้
ตัวเกิดมาบ้าสักคน ละกูมันเหลว ละทิ้งเหรอละทิ้งเหรอนี่แยกเลยเนาะแยกเลยนะ
ไปเดี๋ยวหารอเฮ้ย
โอเค
โอ้ซอยหัวหาตายยังแน่
บ้านไหนกันยังมาจ้ะ
มาละมาละ เอาตึก
ไปนุ่งไปนุ่งไปโลกของนุ่งฮะจะกดรอมันไหม แต่มันมาแล้ว
ตุบอยู่เนี่ย
ไปเลยตีวิ่งวิ่งสู้ไปเลย
ว้าวนี่ไง
เอาแค่โดน
กูเนี่ย
ไอ้โง่
เชื่อคนง่ายไอ้โง่
อยู่อดีตมึงตาย
เอ้ย มันอยู่แบบไปชิดตัวก็ให้อยู่มันกำลังยางไป
เฮ้ยเยอะแล้ววะ
มันเลี้ยวไปละแล้วกับกดเห็ดไง
ขี่เดินวนเลยนนเดินวนเลยมันไป เฮ้ยโอ้สะดุ้งหมดก็บอกไปฉายเพสเมียนออกมา
เฮ้ยแต่ลังพูดไป
ตึก
แต่ลังรีบ
ตึกตึกตึก
ครบละอัน
ตึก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  ตึ๊ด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  ไปแล้วตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อ
เย็ด
เรื่อยๆเพื่อน
ไม่ขยับพี่ก็ล่ออยู่อย่างนี้นะ
เรียบร้อยกับไอ้กู
ข้าโดนสวบ
มันนี่หิงขยับผมแล้วกะ
อืม
โง่
เจเซียวเจแค่นิ้วก้อยกระดิกกูก็ตายละ
โง่ไม่ชอบอยู่นิ่ง
มีแต่ล็อกเกอร์เฮียไม่รู้เต็มไปหมด
เอ้ยเอาหอนเอ้ยอย่างทะลุหัว
ๆคำรามอยู่คำราม
เลี้ยวขวา ดูแล้วแล้วให้กับกดฮิตต่อ
ดีดีดี
ห้องนี้ก็ไม่มีว่ะ มันนี่ไงเฮียเลย
ไม้
ไม่มีเลยฮะ
ไม่ฉายเพทะลุออกไหม
ฉายกูเนี่ยนี่มันเนาะนี่มันนะนี่นะ
อืม
<laughs> นี่กูเนี่ย
เนี่ยไปฉายทะลุกับแป้งว่ะคือในนี้
เฟียวก็ไปฉายโดเรมอน ยิงวัวโดเรมอนก็มันอยู่ที่หิงอะ
มาแล้วมาแล้วอยู่ที่ห้าแล้ว
นี่กะ ห้องมันใกล้กันมาแล้วมันก็เลยแบบตุ๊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 บใส่กูตัวเนี่ย
ตึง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 
กำลังเดินออกไป มันกำลังเดินออกไป
นี่เปิด
เจมันเลี้ยวซ้าย
ว้าวอ๋อเลี้ยวซ้ายไปปุ่นมาแล้ว
แล้วมันก็เลี้ยวเข้ามาหาฮะยังอยู่ที่ฮะอยู่
หมดแล้วครับเปิดหมดแล้วเฮ้ยเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันลุกเมื่อกี้มันลุก
เราเปิดครบเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ห้องเดทที่มึงว่าบ่มี
ห้องนี้ห้องนี้
มันเลี้ยวขวา มันเลี้ยวขวา
อยู่ฮัลโหลเนาะเนี่ยห้องเนี่ยห้องที่หาอยู่เนี่ย
กด
อุ้ย
H
มันมาก
กด H
มันมาเฮียมันมาอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ไป
นิ่งๆนะครับ อย่าขยับถ้าไม่อยากตาย
โอ้ยหาแม่เดินออกไปโดนมันแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยที่ฮะจะบอกยิงมาหานี่เนี่ย
<laughs> มันลุกขึ้นยืนใส่เลยนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา
มันออกไปทางซ้าย
นี่เนี่ย
ซ้ายฮะนะไม่ได้อยู่ตรงนี้
ห้องเนี่ยที่ฮะว่าบ่เจอเนี่ย มันซิกแซก เอ้า <laughs> อยู่บนนี่
มาแล้ว
เลี้ยวมาหาแล้วเลี้ยวมาหาแล้ว
ฮัลโหลไก่ หยุดวิ่งหยุดวิ่ง
มันเข้าห้องมาไม่ได้หรอก
มันอยู่ข้างฮะเตะ
โอ้ ที่นี่เสียงปืนเหรอ
ไปแล้วโดน
มันคือไอ้อย่างไอ้เสียงปืนนั่นเนี่ยให้ใครหุ้งเหรอ
แล้วกู
เนี่ยมันอยู่ที่ฮะนี่
แล้วก็บ่มีใครอยู่ที่คิงไงไปละ
โอ้จบละฮะไอ้หนอ
ตึ๊ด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 ไอ้เต้
ไปไม่ได้ครับน้อง
ระวังระวังมัน เอาสุดท้ายกัมปนาสิหิงเลยสิหิงนะเต้
วิ่งให้หน้ามืด
ๆเย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ย
ไปไฟ
เนี่ยแยกเลยหนอแยกเลยหนอ
ฉันได้ยินเสียงบางอย่างน่าจะต้อง
นั่นน่ะตัวเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดนั่นน่ะเออนั่นน่ะที่หาว่าเนี่ยที่หาตัวไปแล้วจะป้ายสักอย่างนั่นน่ะ
กระตุ้ยยิงใส่หูฟังกันกระตุ้ย
รอฟังรอฟัง เนี่ย ดึงก่อน พี่
โอ้เต้
ไอ้อะ
หลัง
เอ้า <laughs> เดินมานี่ตัด นี่นี่นี่
อยู่ขวาเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงอยู่ขวา
เออนี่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 
หาไปหาไปหาไป
ไอ้เด็กเดือ
เอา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  แล้วต้องไปตั้งเดต่อ เฮ้ยหน้ามันลึกขึ้นติ๊กๆแล้วไอ้กึ่งจะจมหัวอย่างนี้แล้วครับ
แสดงว่าเฮามาตุกตังแล้วก็
เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวานี่เนี่ย
ขวาน่ะเสียงมันอยู่ขวาไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตั้งแต่เด็ก นั่นน่ะ โอ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ยน้ำลึกมาก โอ้
เฮ้ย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 
อะไรวะนั่นอะไรวะนั่น
นี่นี่เองเหรอ
เย็ด
โดนหลอก
มันว่าฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนตามฉันมา
อือหือ ขี้พอไฟเขียบ
ไอ้เหี้ย
เจ๊กล้องแม่งมาแจ้งขึ้นเลยอ่ะ
นั่นน่ะแม่งบหันก็เก่าเห็น
นี่คือฮาเปิดไฟเลยแยะ
รู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนตามฉันมา
โอ้ยโอ้ยกูเห็นคุย
มูหิงอยู่นี่
นี่
กูกับบ่ฮู้กูอยู่ในกูมัว
ยิงหลังนี่น่ะเตะ
นี่ฮะบ่หัน
กูอยู่หลังเนี่ยยิงหันกลัว
นี่ฮะเปิดไฟฉายยังไงครับ
กูแล้ว
ยังบ่แจ้งนี่
ไปอย่างมาจริงๆอ่ะ เรื่อยๆเรื่อย
ไอ้ฮะบ่หันเนี่ย
ๆเพื่อ
มี
กูโดนอะไร กูโดนอะไร You are dead โอ้ลาก่อน
เอาแสดงว่ามีผีไอ้เหี้ยแม่ง
ก็ไอ้ยังย่อ
โน้น เอานนท์
เอ้าเอ้า
เอามันกินล่าง มันกินล่างว่านนท์
เอื้อ
มัน
แดก
กินล่างขี้ไปแล้วเต้
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ให้ก็ว่า ให้ก็ว่าเอ้านนท์นนท์วิ่งกันแล้ววิ่งไม่ยังเว้ย
กูวิ่งหนีแล้ว
นั่นคือบ่นนท์นี่
มันกินล่างคิงไปแล้วมันกลายเป็นคิงไปแล้วเต้
เอาอี
เออ
เอานนท์อีวะ
เออ
อ๋อนนท์เดี๋ยวให้กระบอกมาหาตาย
กูโดนแล้วเต้เต้ กูโดนแล้วกูโดนแล้วเต้กูโดนแล้วเต้เต้เต้กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วบูดบูดบูด
แล้วฮะจะหันไอ้ยังกูนี่
เต้ลาก่อนลาก่อนลาก่อน เต้อย่าทำกูเลยเต้ ฮะอยู่กับบาเต้เนี่ย <laughs> ฮะอยู่กับบาเต้ตัวปลอมเนี่ยแล้วกูก็เอาไฟส่องมันอยู่เนี่ย
เพื่ออะไรวะจุด
มันจะฆ่าฮะนี่
ขาวๆนะ
มันจะฆ่าฮะเรียบร้อย
เขาอ่อนมันมาละ
ฮะหันเป็นขาวๆเป็นตัวขาวฆ่ากู You are dead.
ครับพี่ไฟละ
You respond? Yes. โอเค
ถ้าเหลือสองชีวิตละ
กูเหลือสี่ ตอบร้องของอะติ
เล่นโน่บ่เข้มเฮ้ย
เนี่ยเมื่อกี้
กูเดินวนไปวนมามาพ้นติเก่าเนี่ยคือยังไงมูฮะ
แล้ว
มาแล้วตั้งหลัง
คิงหันตัวมันก่อนไหมครับพี่
บตี
คือ ตอนหาโดนกูบ่หันตัวโบ้ไปเลยกูโดนอยู่จันน่ะ
อ๋อมันต้องปรับภาพสูงๆขึ้นนี่ฮะปรับสี่ขีดเล่นละฮะบ่เล็กฮะเกิดปรับมูนะฮะนะ
ใช่
อยู่ดีๆ
ให้กันแล้ว
ย่าเอาไปเลย
ระวังหลังเด้อมันตัวหลังคิงมันนั่นนั่นขี้หันโอ้ย เห็นคนไงยืนอยู่หลังขนาดเตะเตะ มันมาแล้วกูวิ่งมาแล้ว
ละละ
นนกูอยู่หลัง
นั่นคือคิงหัวเข้มนั่นคือคิงหัวเข้มมันเนาะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้
กูมัว
ไปลู่ไปลู่
ไปทางมัว
ไปมัวเลยมัวเลยมัวเลย
ไปเลยคิงเป็นตาฮะเหี้ยพบัน
ฮะกับมัน
กับผมมีแผลหันเท่าคนนะ
มันนนหายนนหายไปเลย
แสดงว่านี่ตัวปลอมสินะ
อ๋อนนขี่ตัวหาไปพูดดิตัวหาตัวปอไปพูดดิ
หาเร็วมาป้า
อ๋อนนนนนน
เอาดูว่าตัวปลอม
โอ้หลัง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 กูไปแล้วกูไปแล้ว
มันตัวคิงไปแล้วเข้ม
ปากไอ้จู
ตันตันตันนิ่งแล้วกู
ตัวกูมากะ จูก ปะเค
มานน
ตัวทำไมปะเค
เอานนเอาหาไปไหนฮะนี่เอา ไม่เห็นไอ้เหี้ย
ปะเคบปะเคบปะเคบดีตัวทำไมกะปะเคบ โอเค ไปแล้ว บ่คีบตัวทำไม
เจ๊กล้อง เจ๊กล้องก็แม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตัวไอ้โคตรเร็วเลยสนะ
มันเฮาหาอย่างเอ๊ะ
ไอ้เหี้ย มันวิ่งตัวโคตรเร็วเลยสัส ต้องเอาไฟส่องมันอะ
ไฟแม่งก็บ่แจ้ง ไอ้เหี้ย
บ่แจ้งก็บ่แจ้ง ก็ต๋ามนั้นน่ะ
อ่ะ กลับมาตี้เก่าก่อนนี่ ดินจีนี่
มึงอย่าตุยกูดิ ไอ้เคฟ
ใช่เลย
อ่ะ ตายละ ไอ้อีน่ะ
เฮ้ย อะไรวะ มันบ่หันหยังเลยอะ
ไปหลัง <laughs> มันตุยหลังกูแล้ว
ทำไมนะ
เนี่ย โอ้
กัดกู กูจะปอบ <laughs> กูจะปอบ
กูไปละ มันยังอยู่ตี้คิงอยู่ก่อนนนท์
ยังอยู่ ยังอยู่
โอเค โอเค
เนี่ย มันยังบักอยู่
ให้ได้โละอย่างสบายใจ แต่แม่งไฟฉายแม่งบ่แจ้งชิบหายเลย
เฮ้ย
ถ้าเป็นของแต๊ ขี้อยู่
มันหาเจออะไรบางอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
ได้ achievement แล้ว ได้ achievement แล้ว
อ้าว
อ้าว เน็ตหลุดเลย
กูเตะ กูโดนเตะเลย เตะเลยว่ะ จบแล้ว โดนเตะเลยว่ะ
อยู่ไอ้ขี้